เอ้ยตาบอด ถือเอาไหมหันถือเอา
โอ้ยกูเห็นหงหา
นั่งอีเอื้อยนางนั่งอีเอื้อยนาง
สิได้
โอ้ยนับไปแน่น้อยนับไปแน่
สิโดยมองนาง มาน้ำขอทานมันนี่น้องพามาน้ำตาโอตะโกเสีย
โอ้ยอีหมอบ่มี
ฮะสิโดยสิโดย
โอ้ยปวดหัวน้ำซุ่มนี่
กันเอา สมมติกูเป็นคนตาบอดนะสมมติกูเป็นหุ่ง
โอ้ยติดกันไว้ติดกันไว้
สิได้ผัวกันอยู่สิได้ โอ้ย มื่อนี้พี่น้องเอ้ยสิมาดำคนตาบอดสิมาน้ำขอทานพี่น้อง
ยืนล้ำอีแม่ยืนล้ำ
โอ้ยเพิ่นบ่เห็นหันยืน
ยืนบ่เฮ้ย
กูปวดหัวน้ำมันตาบอด
โอ้ยทั้งตาบอดทั้งหูหนวกก็มาอยู่ทั้งเดียว
โอ้ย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 
โอ้ย
พี่อ้ายนี่ก็จะโอ้ยสกนกสนลนปวดหัว
ถือถือไม้กันเท้ากูถือถือถือให้แน่
ล้ำแต่แม่
จะได้หมอแค้นหมอแค้น
โอเคก็อยู่นี่ละ
อ่าอยู่นี่ละบ่ได้ไปเสย
เอา จับเต่าแค้นนมหมอแค้นโอ้ยเคยบอกเต่าแค้นทำไมนมควายเป่าแค้น
เอาบ่
เออจับเต่าแค้นจับหูแค้นหั่น
เอ้ย ขอโทษบ่เห็นหุ่ง
เออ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 บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง อ่ะเป่าเป่าเกินเกินเกินมึงดูละ เกินนะบะ
พี่น้องเอ้ยก่อนระดับมือสวยกระเทยคุ้ยนับมือแพรมีแต่อีเล่ๆหน้าคือแหย่กระพองกันส่วนวายุทั้งหน้านั่นก็คือจังกระเทยงามไปบ้านเหนือเขากระถามไปบ้านใต้เขากระถามอาบน้ำไปอีควย
โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าของก้อยเสียงโยนดังไกล เป็นอย่างเด้สั่งบ่ไปห้องไก่หัวขันไดพ่อได้น้องได้ฮ้อนหำเสียงฟ้าห้องตึมตาม สาวหมอรำกินอโต ได้ลงโอย โอ้บ่สาว โอ้บ่สาว โอ้ยลานานา เออลมพันตองใบไผ่โวกวิโว ลมพันตองใบโพโวกวิเวกโจกเจกน้ำล้นตองป่ากังได้เคลื่อนวัง พ่อปันกันกับอายใช้ได้ใจเบาค่อยๆปากหวานป่าน้ำอ้อยใจอายพะเลาคม ลมพัดไหลไก่เป็นแรงฝนตกแห้งดินผัดใหญ่ไก่หมักดำขันจนจนโตน้องผู้อยู่คองขึ้นว่าผู้ค่อยๆหอมแต่ดอกหั่งบานได้นอเดือนสมาดอกขยอบานซอน นกกะเว้ามันห้องหัวใจนางปัดขาดคอง ของมือนั้นมือนี้ ก็เลยจอย บ่เต้ามา บ่เต้ามา โอ้ยลานานา โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ยสงสัยคนตาบอด ผัวก็บอดเมียก็บอด
เอยอยากเห็นหุ่งเด้
โอ้ยกูคือเดียวหอนลาเท่าเอ้ยเอาลำพุทธายกรตามพุทธายกร
โอ้กระเทยอะไรสร้างไม่ผ่าน
ตามพุทธายกร
ดูหน้าดูตานมยานหนักหนา อันกระเทยเจ้าได้แต่ใดมา หรือไปนาไปเก็บได้ที่กลางทาง
โอ้
ไม่มันยังหันน้อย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 มันยังหันงูบาดา
ย
นี่แม่นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยงูแม่
แม่มาหันหน่อยเบิ่งดูงูยัง
โอ้ยโอ้ย งูแมวเศร้าตอดเอ้ยมึงแล้วโอ้ย
เอ๊ะจะหัวงูแม่เศร้ามั้ย
กูเดานี่ล่ะคือสงูแมวเศร้า โอ้ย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 งูแมวเศร้าตดเอาตาตดเอากัดหมอลำ ผัวกูเด้
โอ้ยเบิ่งดูมันแม่นงูอีหลีบ่เอื้อย
ใส่ไปใส่แล้วหวยมันอุ้ย
เอากู ผัวกูได้สู
อุ้ย
โอ้ ผัวกูได้สู
มันเบิมันบ่แมนงาไหม
โอ้ยสมกูจังเจ็บแสบๆนั่นสุกเรางูแมวเศร้า
โอ้ยบ่แม่นซ้ำแม่
เอามาใหม่เกินใหม่นะหมูไทยนะหมูไทยเท่าเท่าฮอนโอยกินฮอนโอยเออเออ โอ้ย นายเอ้ยโอ้เดอายเอ้ย น้องนี่ปอดไอ้ซ้อยเสมออ้อยกลางก่อเด้ลาย กากก็มีห่อนอก็มีซอน
โอ้ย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 เศร้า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 
ห่อโค ย
เศร้า
หมดจบเธอเลยโคมีซอนโผน้อยน้องไม่มี
เศร้าเศร้าเศร้าเข้าไปเข้าไป ถ้ากันมายังนี่ โอ้ มั่วเนาะ ตาบอดยังรู้อยู่ว่างูแมวเศร้า เข้าไปเข้าไปเข้าไปเพื่อนทุกคนเลยไป
โอ้ยกูร่ำลากระสูร่ำลาร่ำลา
เข้าไป
ร่ำลาร่ำลา ร่ำลาร่ำลา
สิมาล่ายังเนาะนี่
ร่ำลาร่ำลองร่ำลาร่ำลา
อีวะเขาบอก
เออเออ
เข้าไปแม่ลำล่าเข้าไปพร้อม
เออเออเออลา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 พวกกูได้สู้พวกกูได้สู้ลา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 
โอ้ เฮ็ดหนังสือมาขอว่าสิไปล่ำขอเขา
พวกกูได้สู้พวกกูได้สู้
เมื่อคืนในยังอยู่นี่เวทีการแสดงผาแดงนั่งไอเขานี่ โอ้ยบ่หูจักความเลยตาบอดตาบอดตาบอดบ่รู้จักงูแมวเศร้า โอ้ บ่ผ่าน เมื่อกี้นะครับยังไม่ใช่การแสดงของเรานะครับเป็นการแจ้งเวทีผิดนะครับเพราะว่าเห็นทางทีมงานหมอลำตลกนะครับประสานมาแล้วเราบอกไปเวทีที่ด้านหน้ามหาลัยแล้วนะครับมีงานหมอลำซิ่งนะครับขอขึ้นผิดเวทีนะครับขออภัยด้วยนะครับ ต้องแจ้งไปยังรปภทุกท่านนะครับ ดูให้ดีๆด้วยนะครับคนแปลกหน้าห้ามเข้ามานะครับ เอาเอาเอาแตก
ครับคุณผู้ชมครับ
เอา
มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับ ครับท่านครับ
เอา
มันเกิดปัญหามากมายก่ายกองใหญ่โตมโหฬารครับท่านครับ วันนั้นให้เป็นอย่างนั้น วันนี้ให้เป็นอย่างนี้
เอาเอา
ตามกระแสเศรษฐกิจโลก วันนี้
เอา
ให้เป็นอย่างนั้น แล้วรัฐบาลต้องแก้ไขปัญหาโดยด่วนนะครับท่านครับ เมื่อในมาเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับท่านครับ
เอา
รัฐบาลปล่อยให้มันออกมาได้ยังไงครับท่านครับ
เอาข้าวเศรษฐกิจ
สามห้าแปดครับท่านครับ
เอา ว้ายอย่าบอกเรื่องเลขอย่าบอกเรื่องเลขมาแต่ไสนี่
ผมซื้อมาทั้งปีไม่เคยถูกครับท่านครับ นี่สามห้าแปดยังพอให้อภัยนะครับท่านครับ
อ้าว
แล้วศูนย์ศูนย์นี่มันมายังไงครับท่านครับ
เลขงวดที่แล้วโอ้
งวดที่แล้วครับท่านครับ นี่ถ้าผมกลับ ผมไปซื้อเก้าเก้าครับ
กลับจังไดเก่าเก่ามันคือที่ถือมันออกศูนย์ศูนย์น่ะ
กลับไปซื้อศูนย์ศูนย์ใหม่ครับท่านครับ
โอ้ กลับไปซื้อศูนย์ศูนย์
ครับวันนี้ผมเป็นตัวแทนจากบริษัทวรรณสินมาร์เก็ตติ้งครับท่านครับ ซึ่งบริษัทวรรณสินมาร์เก็ตติ้งเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายยาจุดกันยุงตราใบก้อนครับท่านครับ ใบก้อนแปลว่าใบก้อนครับท่านครับ ซึ่งประเทศญี่ปุ่นมีใช้กันทั้งเมืองครับท่านครับ ส่วนประเทศไทยของเราก็มีใช้กันทุกหมู่บ้านครับท่านครับ
บ้านผมก็ใช้ครับเอาบ้านบ้านผมก็ใช้ครับ
ถ้าไม่ใช้ยุงลายจะกัดคอหอยเอาครับท่านครับ ครับผม ยาจุดกันยุงตาใบก้อนนะครับผมยุงลายนะครับมีทั้งคุณทั้งโทษนะครับท่านครับ
คุณคืออะไรครับ
คุณโง่เองที่ปล่อยให้ยุงมากัดคุณครับท่านครับ
ขอโทษครับอยู่บ้านผมใช้เผาตะไคร้เอาครับแล้วโทษล่ะครับ
โทษคุณเองที่ไปเสือกไปซื้อยาจุดกันยุงตาอื่นมาครับท่านครับ
โอ้หน้าแปลกเข้ามายังไม่พอด่าผมอีกนะครับ
ครับผมเวลาจุดยากันยุงตาใบก้อนนะครับท่านครับควันมันจะหอมห่วยห่วยห่วยนะครับท่านครับ
หอมห่วยห่วย
เพราะมันมีส่วนผสมของสมุนไพรถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับท่านครับ อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้มันจงไว้ทำไม
มีอะไรบ้างครับ
มีตะไคร้หอมครับ หอมหัวใหญ่ ลมหัวกุด ไข่ห้าหัง
มีอะไรอีกครับมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักทองแตงโมชโยโหย
มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอมะแขวงแตงโมเจโยโห ครับท่านครับ
ประกาศประกาศ ขณะนี้ข้าเจ้ากำลังตามหาอุสมะบินลาดินอยู่ แจ้งไปยังบินลาดินเด้อ ให้เฝ้ากลับเลือดจำบางขวางในเวลานี้ ถ้าฮอดบะอื่นสิถือว่าเจ้าสละสิทธิ์
คุ้นคุ้นครับคุ้นคุ้น
จบข่าว
ไม่ใช่คุณแล้วครับแปลกหน้าเข้ามา
กาสลองบัวบาน
อ้าวรปภครับผมบอกแล้วครับรปภครับไม่ต้องปล่อยให้มานะครับ
มา กาสลองบัวบาน กาสลอง
มันจบแต่โดนแล้วกาสะล่องบัวบานนะมันจบแต่โดนแล้ว
ตุ
โอ้
ตุเบิงเสียสมิงก็ได้
เสียสมิงออกกำลังเลน
เออ
มาหลายเรื่องปันหนังขายยาแต่นี่
ก็ยังมาไปซื้อเกิบมา
โอ้ยเกือบคือบ่ใส่ตีนละท่าน
แล้วเป็นละเวอร์ละเวอร์มันกัดตีนครูนี่ถือดีดีมันบกัดมือไหม
โอ้จังสั่นดอก
อันอันไหนเบิ้งก่อนเด้ออันเป็นหมอดู
เป็นหมอดู
โอ้ ยหมอดูบ่
หมอดูปะนี่
ครับ
คิวปะคิวคิวปะ
หาเห็ด
คิวบ่คิวเบิ้งคิวผมโหลด
คิ้วโก่งเหมือนห่วงคุ
โอ้ย เป็นบ้าเป็นระเวิร์ระเวิร์ดไปเปรียบคุคิ้วเสียงง่วงคุง่วงตาเขาเรียกคิ้วโกงคันธนู
ยังก็
โอ้ยเบิ่งปาก
คิ้วโกงคันธนู เอาละขี้เดียดปากเจ้าของ
โอ้คิ้วโก่งคันธนูมาดูตีนี่
ครับอันเดียวว่าเพื่อนซื้อเกือบก่อนไปซื้อไม่ค่าละจับจังสี่ไห้ ละจักสีใส่จังไหน
จังไดล่ะ
ย้ำยางกะยางบ่ไหนมันเป็นจังเสีย
เอาคือเป็นจังสัน
บ่จักละเป็นพวง
เอาสิย่างได้บ่ล่ะบัดนี้
กับบ่ได้แล้วนั่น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 
เอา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 
สิบ่ได้เอาไปขึ้นร้านเขาซะบ่
โอ้ย
จังว่าจักสีเฮ็ดจังไหนจังว่ามันละเป็นจังสี่เฮ็ดให้แน่เฮ็ดได้บ่นี่นะ
ใส่ล่ะโอ้ยมาสมมาแปลงก่อนนี่เอาใส่เบิ้งบัดนี้
เอาขี้ย่างคือไดล่ะฮะ
เอาใส่เบิ้งก่อนใส่เบิ้งสาก่อน
ขาขาขา
กึบ
เออ
กึบเอา
เอา
เออ
เอาละย่างได้บ่
เจ้าคือเก่ง
เออ
นี่นะ
แท้
ได้บ่ล่ะบัดนี้
เจ้าเจ้าไปบอกร้านเก่าที่เจ้าไปซื้อเด้อว่าใส่ได้แล้วขายได้แล้วบ่ที่นี่แบบนี้นะ
เอา เอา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  โอ้ยแม่ขาบปวงข่อยปัดปวง
เออ
เป็นหมอดู
โอ้เป็นหมอดูครับ
โอ้ยไปหาเอาเงินไปเฮ็ดบุญเฮ็ดท่านจังมีบุญกุศลหลายก็นี่ดอก
คอยดู คอยดูฟรีคอยดูฟรี
เอาดูฟรีบอก
มาคักเนาะ
ไว้ของฟรีนี่มาบอกอย่างเดียวแล้ว
แม่นยังล่ะ
อิหยังล่ะ
ตายเห็นเด้
โอ้ โอ
เบิ่งลายมือให้ข่อยแน่นี่อะ
้ ลายมือเจ้าคือเป็นจังสี่หึ
เอามันเป็นจังไดล่ะหมอ
อืม ช่วยบ่
มันเป็นเส้นแล้วล่ะ
เอา
กะยังวานี่นะ อือ แต่น้อยๆนี่ ล่มลุกคุกข้านนี่เนาะ
แม่นบ่แม่นบ่แม่นบ่
เฮ้ย คิวเด้อเฮ้ยคิวเด้อเฮ้ย
ปาดมาคิวแต่คิวสองคิวสองเดี๋ยวต่อต่อต่อ
อือ
ตอนกูหัดยางนั่น
บ่
ไหว ลูกกะบอได้คันบ่มีหลักแอวยางเนี่ย
เป็นยัง
อืม
ยางกะบอได้
โอ้ยคิวคิวคิว
เอามาจะเว้าหลาย
ได้
คิว
สิเบิ่งต่อ ใหญ่ขึ้นมาแล้วพ่อไปพ่อมายังว่าพ่อยางอยู่
เออเออเออ
แม่นติแม่นติ
เออ
แมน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 แลนได้เลยแลนได้เลย
ถือว่า เจ็ดสิบปีนี่เท่าเลย
เอา
อ้าว
ยัง
คิวอีกแล้ว
ว่า
ว่า
พ่อใหญ่อยู่เฮือนนั่นเจ็ดสิบปีแก้วพ่อย่างจักเหลี่ยมแม่ท่าน
เอาแม่นบ่ล่ะ
ว่าสั้นว่าสี่ว่าสั้นว่าสี่
เออ
คอยบอกเลขก็ได้
เฮ้ย
เอา
มื้อนี้วันที่สิบหกพอดีอย่าบอกแห้งอย่าบอกแห้งพี่น้องสิได้ยิน
แมน บ่ท่านแล้วละบ่ายโมงครึ่งแล้ว
ฮะ แม่ข่อยถือว่านอกประเทศนี้
ข้าเจ้างบข้าเจ้างบข่อยก็ยังบ่ท่านได้ซื้อซ้ำ
<laughs>
สะออกตัวที่เขียนไว้ตาย
ตัวใดตัวใดเลขนะ
งวดนี้ งวดก่อนสิว่าข่อยคุย
โอ้ยสุสีบอกนะ
อ่ะ
บอกถือเบิดซุ่มนุ่มวันนาสิน
โอ้
บ่ถือผู้เดียวสัวคักยังวะ
ไผล่ะคือสัวแถผู้ใดคือ
เป็นผู้ใดเฮ้ยสัวเนาะ
กูนี่ละ
เอา เจ้าคือบ่ถือ
ข่อยบ่ได้ซื้
เป็นหยัง
อย่านมันบ่ออก
โอ้ยบอกหมู่ญาติบ่ออกงวนดีๆงวนดีๆ
งวดนี้ได้มาตรงๆพี่น้องไปบวงสรวงเจ้าปู่เมื่อวานนี้ พอแต่ปักทูบลงซึก ทูบง้อลงงงนักศึกษาสักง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 ัก
เห็นเลขเห็นเลขเห็นเลข
ขี่ทูบถึกมือ
โอ้ย
หามึงเอ
โอ้ย
้ย
ย่ามใดสิได้เลข
งวดนี้ข่อยได้มาตรงตรง สี่หก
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 อยากรวยว่าท่านหนักนะว่าท่านหนักนะ
เจ็ดมีบ่
มีครับ
แปดเข่าบ่
เข่าครับ
เก้าดิมาบ่
มาครับ
แล้วสี่หกเด
แล้วสี่หกดิ
บอมี่ครับ
เอาแล้วสี่บอกแค่ยังสั่นเออ
บอ
โอ้ยเริ่มโมคิวแล้วล่ะเริ่มโมคิวแล้วล่ะ
โอ้ เริ่มบ่คิวแล้วเริ่มบ่คิวแล้วเอาเบื้องลายมือไหมเบื้องดวงซะบ่ต้องบอกดอกเลขนะเบื้องดวงเบื้องดวง
เอ้า
อันหอดใส่เกาะฮะ
เบื้องดวง
หอดเนื้อคู่เนื้อคู่เอ้าเบิ่งเนื้อคู่ให้แน่
โอ้ยข่อยบ่อยากตอนด้วยเนาะ ข่อยอยากอาย
ไก่ยังคนตั้งหลายหนึ่ง
อันเจ้าเกิดวันเสาร์แมนบอ
เอา
เอา คือหู
แม่นอยู่บ่ แม่นอยู่ติ
ข่อยเกิดวันอาทิตย์
เอามัน
วันเสาร์ครับวันเสาร์
มันเกี่ยวกันตรงไหน
บ่บ่เกี่ยวบ่
เออ โอ้ยมาดูนี่
วันเสาร์ครับวันเสาร์ครับ
เอาบ่เจ้าเกิดวันเสาร์ติ
ปีละกาครับขี่ไก่มาเกิดครับ
ปี ขี่ไก่มาเกิดซะด้วยปาติโทเจ้าคือขิวแต่เบิ้งไอ้ข่อยในเลย
ว้ายเป็นยุติเขาเป็นหมอดู
โอ้เออเจ้าต้องเบิ้งให้คอย
ข่อยเป็นปวงเนาะ
เออ
อันโอ
เอาเบิ้ง้เบิ้งเบิ้ง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่ยังล่ะไม่ยังล่ะ
เห็นยังล่ะ
เจ้าสีมีโศกมีไส้
เอามีโสดข้างในล่ะครับ
โมเมนต์ที่ถือเลขบนน้ำมือนี่
เจ้ามีผู้สาวไป
ยังครับ
ฮึม คอยสีบอกเด้อ
อ่า
เบิง ถ้าไผเล่นเขาโอถ้าเขาเล่นเจ้านี่เจ้าเล่นเขาโหลดนั่นละเนื้อคู่เจ้า
สาธุ
ไอ้มาคิวคิวคิวหมอดูคนนี้คิวต่อเด้อต่อเด้อ
เอา
เบิ
ต่อเด้อ
ต่อ
งคิวตุโหลดยังวะ
ต่อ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 
อืมอืมอืม
เห็นแล้วของกาลากินีอยู่เฮียนเจ้า
ไม่ยังบัดที่นี่
เอา
โกกบักย่มอยู่หน้าบ้านบักถิ่มสะเดอ
เอา หมอ
แม่นยัง
เพื่อนข่อยบ่มีกบบักย่อมได้
อย่าเถียงอย่าเถียงมันออกน้ำเนี่ยเนี่ยอย่าเถียงหมอสะเบาอย่าเถียงหมอ
มันบ่มีครับ
มา
เพื่อนผมอยู่ตั้งแต่เกิดครับ
มาเถียงดีเถอะ โอ้ยแต่เกิดมันก็มีแต่บ้านแต่พ่อแต่แม่แต่มุดแต่มันเขาปลูกไว้พุ่นนะ
เฮือนผมเฮือนมุ่นเฮือนมั่งครับปูปูยาตาง่ายผมบอกเคยปลูกกกมักย่อมหนาเฮือนจากเถื่อครับ
เออ อย่าเถียงอย่าเถียง
ขั้นว่ากกมะขามสิแมนอยู
อย่าจะโอ้
่
นั่น
โอ้ แล้วว่ามันสมคือกันเนาะ
เอา
เนาะเออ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 มันสม
มันดึงมาใส่จนได้ได้อเดี๋ยวพี่น้อง
มันสมคือ
สมจังไหนครับ
มันสมฮะ
มะขามเทศด้วยครับอันผมปลูกฮะนะ
อ๋อจังจังพ่อมันมีหนามเนาะ
ฝาดด้วยครับ
จังพ่อมันมีหนามเนาะ
มีหนาม
มีหนามจังไหนครับ
บักขามเกษตร
บักขามเทศเกษตรครับเด็กน้อยขึ้นไปตูดลงมาเลยเล่นเสย
จนเหลี่ยม
สุกก็เอาน้ำตูจักอย่างได้เป็นอย่างเดียวนี้เฮ้ย
เอาเครียดเลยเฮ้ย
หมอดูเครียดแล้วเว้ยหมอดูเครียดแล้วเว้ย
กูชูนเลยนะนี่
เบิ่งแต่ลายมือบ่ครับ
เออ โอ้ยคอยเปลี่ยนหลายอย่างหรือสีบีบเอ็นบีบเซนก็ได้
เอาเอาน้ำแน่ครับ
คือว่าเจ้ามีไอตี
เอาแน่ครับมือขึ้นนอนดึกครับ
เออนอนจักทุ่มอ่ะนะคือว่าเมียนอนดึกซื่อๆคือสีเมื่อย
โอ้สองทุ่มครับสองทุ่มครับ
ว่าแต่นอนดึกแล้ว
บ่
ว่าแต่นอนดึกแล้วซ้อมก็ดึก
บ้านข่อยผับบ่นอนดึกจังสั่นเดี๋ยวข่อยกับแม่ขี้กันบ้านข่อยนอนดึกจังเสีย ปวดแขนเบิดขึ้น พี่น้องจะนอนดึกนะครับปวดแขนครับ
คือสีดึกแห้งเนาะจนปวดแขนไหม
อ่ามาข่อยสีบีบเซนบีบเอ็นให้
อ่ะเอาแน่เอาแน่เออ
เมื่อวานนี่
เป็นจังไดล่ะ
คือเจ้านี่ละมาให้ข่อยบีบหมอหนึ่ง
โอ้เป็นหมอเสียนพร้อม
เออ
เออ
เออ จังไดล่ะ
ตายแล้ว
อย่าว่าหอดเรื่องตายหรอเบ้อ
โอ้ยข่อยเว้ายอกข่อยเว้ายอกข่อยเว้ายอก
เอ อเนาะ
หรือสีดูไพ่ยิบซี่
อ้าว
เอา
ทุกรูปแบบเว้ย
มีไพ่พร้อม
มีมี
หมอทุกรูปแบบหมอดูทุกรูปแบบ
ข่อยเปลี่ยนหลายอย่าง
เออเออ ไพ่อีหลีครับ
ของแท้
ตำรวจที่จับน่ะ
บ่จับดอกปิดผ้าม่านไว้ดีๆเด้อ ยิบสิ
อีหยัง
เป็นอย่างคือให้ยิบ
ยิบสิ
ฮะ
เป็นอย่างคือให้ยิบ
เอาถ้าบ่ยิบสิมันจะเป็นยิบซี่บ่ห่วย
โอ้ยไปยิบซี่
โย
เออ
ยิบไปเขาไหม
เอา
ยิบจักใบล่ะ
สองคู่
สองคู่จักใบ
สองอันยังว่าสองใบโอ้อันหนึงแหมคู่หนึ่งสองอันโอ้ข่อยลองบด
หาคนเอ้ย
เอาไหม
บอกกันยังบ่ถือกอยู่
เอาไหม
เอาไหม
โทษ
ยิบจักใบ
สองใบคู่หนึ่งเออ
เออ
ถือปะ
ถือกแล้ว
อืม
หายัง หายัง
หาตำรวจให้แล้ว
ตำรวจบ่จับเพิ่นบ่จับมือนี้นะ
บ่จับจังไหนดวงเมื่อคืนย่ำในแลนมาจับรถ
เอา เจ้าเท่าไหร่
ปู๊ยสามแต้มโคโลเอ้า
โอ้ บวชก็บักอันเป่าแค้นอีก
โอ้ยจบกันผู้ดีปอกเก้าสองเด้งเอามามามาลอยหนึ่งเอามา
เอา
เอา
คือว่าดูฟรี
คือว่าดูฟรี
โอ้ยบ่ได้ดูฟรีดอกเสียเคาะเสียเคาะเสียเคาะ
โอ้ยจังแม่เนาะเสียเคาะเสียให้
เอ้ยมีไอ้นั่นแล้วนั่นสัวไว้ โอ้ลืมไหมเอา
ไม่อย่างอีกเนาะปที่นี่ ประตูนะครับเราสั่งให้เปิดประตูเดียวแล้วนะครับไม่ต้องปล่อยให้คนแปลกหน้าเข้ามา
ยายมีแกเป็นคนเลี้ยงหอยส่วนยายมอยแกเป็นคนเลี้ยงหมี
นั่น นั่น
วันไหนอากาศดีดีเอ๊ะเอ๊ะวันไหนอากาศดีดี
บึ๊บ บึ๊บ บึ๊บ
หอยยายมีไปกัดหมียายมอยหมอยยายโอ๊ย
บึ๊บ บึ๊บ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ว้าย
ลาเป็นละเวอละเวิร์ดเป็นล่วงล่วงล่วง
ปากกะลวง
เว้าปีนทอง
ว้าย
อันขอลองเพลงหนึ่งให้เนเด้อ
ค่ะ
อันนี้ขอลองว่าชีวิตนี้ฉันมีแต่หมาพาไปละจะเดินไปไหนละมีหมานำเจ้าก็ลองตอบว่าชีวิตนี้มีแต่หมาตามจะเดินตามหลังละมีหมาตามจากว่าเด้อ
เตะแขวนะคะ ตาแตกบ่มือมาจ้า
โทษโทษเจ้าของหมามาหนาเนียนแท้ใส่ขี้มอย่างนอ
จ้า ครีมน่ะซื้อดีครีมบาจ้า
จ้าสามตลับร้อยใช้ง่ายๆตลับแรกที่ทันทีที่ซ้าย
จ้า
หน้าขาวเหมือนไข่ปอกตลับที่สองแดงเหมือนปอกส้ม
อืม
ตลับที่สามจักฝ่าจักซิวอ่างงะ
ค่ะเอ้ย
อัน
เอาเอาเราให้ถามเนี่ยนี่มันหมาจูงคนไปใส่นี่โอ้คนจูงหมาไปใส่สันดอก
หมาจูงคนแม่มึงบ่ตาแตกมึงไปเห็นบ่คนจูงหมาตัวนี้
ขอโทษครับเห็นมันหนาคือกัน
ไอ้
ตาแตกกะสิบ่เห็นแต่ตัวบ่แม่นเห็นงูแมวเศร้าไหม
แต่ฮักแต่แต่ฮักแต่ซื้อยังนี่
ค่ะ
เออ
ซื้อซื้อหยอง
อ๋อ จือหยองวะติ
ค่ะ
มาซื้อขี้อีอยู่เฮียนแถวะ
อ่ะเอาเอาจังสิถ้าเขามาผูกเสียกัน
เอาจังไดเอาจังได
เอออันอันอันอีหยองเพื่อนเจ้าน่ะมันขึ้นไปถ้าขึ้นเลยเอาหมาข่อยไปเชิง
บ้าบ่
นี่ยัง
อีหยองอยู่เฮือนเมียข่อยตัว
อ้าว
คืนบ่คืนก็เป็นหยังก็สิเซิงเอาตัว
ว้าย
อ้าวอ้าว
บ้า
โอ้ย
มาเบา
คนหามันหยังซื้อขึ้นมาแท้
เอาว่าดีแล้วลูกเตะเจ้าของหมา
เอาเอาคือเว่าดีแท้
โอ้ยมึงมาเตะกูบอกกันมันไม่ยอมกันไม่ยอมกันมันไม่ยอมกันมันไม่ยอมว้าย
แต่น้อยนี่เนาะเอาแต่น้อย ว้าย โอ้ยหมอดูหมอดูกัดหมาโอ้หมากัดหมอดูสำหรับการแสดงมินิคอนเสิร์ตตลกของนักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยคณะครุศาสตร์ก่อนที่จะนำเรื่องเข้าสู่การแสดงชุดแสงสีเสียงผาแดงนางไอ่ขอจบลงอวยลงปงไว้แต่เพียงเท่านี้ในช่วงนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ